สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนกรุวัดดักคะนน สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2455 แตกกรุปีพ.ศ. 2532 ค่ะสำหรับองค์นี้นะคะก็จะอยู่ในกรอบสแตนเลสให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ เมื่อแกะกรอบนะคะสแตนเลสออกนะคะ ก็พระก็จะมีลักษณะดังนี้นะคะเนี่ย ก็คือสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ คราบกรุก็ยังมีอยู่นะคะ สำหรับพิมพ์คะแนนนะคะ เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทก็จะเท่ากับเหรียญ10 บาทนะคะ สภาพก็คือสวยสมบูรณ์ตามที่เห็นมีคราบกรุอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ